พาไปเข้าเที่ยวสวนสยาม ไปเที่ยวสวนหลวงร.9ครับ ปากทางเข้า นี่ ปากทางเข้า สวนหลวงร.9ครับ ทางเข้าจะไปสวนหลวงร.9ครับ สวนหลวงร.9คือทาง จากถนน ศรีนครินทร์ครับ มุ่งหน้าสู่สวนหลวงร.9ก็ปากซอยจะมี ห้าง สรรพสินค้าห้างไทย แลนด์ ห้าง พาราไดซ์ ห้างพาราไดซ์ เข้ามาจากห้างพาราไดซ์ก็ตรงเข้ามาเลยครับ ตรงเข้ามาเลย ประมาณ กิโลนึงน่าจะได้ ก็ถึง หน้าสวนหลวงร.9แล้ว ห้างอยู่ด้านข้างนี้เลย ทางเข้าสวนหลวงร.9คนเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้ สวนหลวงร.9โอ้คนเยอะมากเลย สวนหลวงร.9 เยอะมากเลย ร.9คนมาเที่ยวมากเลย คนมาเที่ยวมาก คนหยุดพักผ่อน ลานจอดรถ รถเยอะมาก รถเยอะมากเลย มีมาจอดมอเตอร์ไซค์ครับ เยอะมาก ลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ นี่คือที่ท่องเที่ยวสวนหลวงร.9ครับ คนเยอะมากครับวันนี้ คนเยอะมาก นี่ครับ สวนออกกำลังกายครับ สวนออกกำลังกายมีพวกฟิตเนส เยอะมากเลย ที่ออกกำลังกายสวนหลวงร.9ครับ คนเดินเที่ยวเยอะแยะเลย มีที่ฝึก ซ้อมมวยด้วย ออกกำลังกายมีจักรยานมีแกว่งแขน เยอะเลยครับ โอ้ โอ้ ออกกำลังกายกัน โอ้โห นานเลย ที่มวยครับเนี่ยซ้อมมวย ออกกำลังกายครับ เตะกันสุดไว้เลย นี่ ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายพาเดินเที่ยวบริเวณรอบๆครับ มีศูนย์ออกกำลังกาย สวนหลวงร.9ปั่นจักรยาน เล่นฟิตเนส โอ้ ด้านหลังก็มี ออกกำลังกาย ออกกำลังกายปั่นจักรยานก็มี นี่คือศูนย์ออกกำลังกายครับสนามออกกำลังกายของที่สวนหลวงร.9โอ้ เยอะเลย แขนขาแขน ลึกๆเลย ออกกำลังกาย ที่สวนหลวงร.9ครับ บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากๆเลย แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เดินรอบสวนหลวงร.9ครับนี่ออกกำลังกายประเภทเดินครับนี่ เดินรอบสวนหลวงร.9เนี่ย เดินรอบสวนหลวงร.9เนี่ย ชุดเดินก็มีครับ นี่เดินรอบสวนหลวงนะครับเนี่ย ชุดเดินชุดวิ่งนะครับ ชุดเดินชุดวิ่ง นี่ชุดเดินชุดวิ่งสวนหลวงร.9เดินรอบเลยครับตัวนี้เดินรอบ สวนหลวงร.9อีกชุดนี้ นี่ก็มีคลองน้ำ รอบสวนหลวง ก็จะบรรยากาศดีครับบรรยากาศร่มรื่นวันนี้บรรยากาศดีครับ อากาศดีมากเลย อากาศร่มรื่นเลยวันนี้อากาศเย็นสบายนี่จะมีสะพานข้ามคลอง สะพานข้ามคลอง ศาลาพักผ่อน นี่มีศาลาพักผ่อนนี่ครับเนี่ย คนก็พักผ่อนกันแล้วก็ เหนื่อยก็เดินทางต่อ นี่คือสวนหย่อมอีกจุดหนึ่งครับ
จับได้แล้วจะไปไหน bye bye ก่อน bye bye พี่เขาไปหาแม่ไป
โอ้โหนี่ครับ อากาศนี่คือ บึงแล้วครับบึงสวนหลวงร.9แล้วทีนี้ บรรยากาศดีมาก คนจะนั่งมาชมบรรยากาศสวย นี่ครับ คนจะมานั่ง ชิวๆมากับครอบครัวครับเนี่ย นั่งเยอะๆเลย วันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ พักผ่อน มาพักผ่อนเยอะแยะเลยนกก็เยอะ เรานั่งเรือ ปั่นครับ นี่นั่งเรือกัน เยอะแยะเลยเต็มเลยนี่คนใช้บริการเยอะเลย โอ้โหสวยงามมาก เนี่ย สวนหลวงร.9สวนร.9คนเยอะครับมันนี่คนมาพักผ่อนกันเยอะมากเลย คนเดินเที่ยวกัน พักผ่อนกัน คนมาพักผ่อนกันครับนี่ สวนหลวงร.9บึงสวนหลวงร.9ครับนี่ คนเยอะมากวันนี้ มาปั่นเรือเป็ดกันครับ เยอะครับเยอะเยอะ ออกกำลังกายแล้วมาพักผ่อนกันครอบครัวครับ เยอะมากเลยคนวันนี้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี อากาศดีมากๆ คนออกกำลังกายกันคนมาพักผ่อนกัน โอ้บรรยากาศครับบรรยากาศ ดีบรรยากาศดีมากๆเลย บรรยากาศสุดยอดครับ บรรยากาศดี นี่มุมหนึ่งของสวนหลวงร.9ครับ อีกมุมหนึ่งมารีวิวอีกมุมหนึ่งของสวนหลวงร.9สวยงามมากครับบรรยากาศร่มรื่นครับ คนเยอะมากครับวันนี้คนเยอะมากจริง มาพักผ่อนกันเยอะแยะมากเลย สวนหลวงร.9คนมานั่งเรือ เป็ดปั่นเรือเป็ดกัน เยอะแยะเลย คนมานั่งเรือพักผ่อนกันครับ ปั่นสบายสบายบรรยากาศ ดีมากครับ บึง สวนหลวงร.9นี่บึงสวนหลวงร.9ครับ คนเยอะมากจริง มุมพักผ่อนครับมุมพักผ่อนมี มาทั้งครอบครัวก็มาพักผ่อนกันครับมากินข้าวมา เดินออกกำลังกาย มานั่งพักผ่อนกันครับทั้งครอบครัว นี่ครับ เยอะมากครับคนเยอะมากวันนี้ ฝั่งโน้นนั่งเลยตรงข้ามนั่นนี่ครับนี่ฝั่งโน้นคนเยอะมากเนี่ย นี่ฝั่งนี้ฝั่งโน้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ นี่ฝั่งโน้น ของบึง สวนหลวงร.9ครับอีกฝั่งโน้นนะครับ นี่ฝั่งนี้กัน อีกมุมหนึ่งครับคนเยอะจริงๆบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมากเลยสวนหลวงร.9ร่มรื่นครับร่มรื่นดี คนเดินเที่ยวกันเดินพักผ่อนกัน ออกกำลังกายนั่งพักผ่อนกินข้าวกันครับ มันเป็นครอบครัว มุมหนึ่งของสวนหลวงครับ อีกฝั่งด้านหนึ่ง คนเยอะมากครับคนมาเดินเที่ยวกัน เยอะมาก เดินเที่ยวกันครับ เที่ยวออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายกัน เยอะๆมากครับนี่รอบสวนหลวงนะครับเนี่ยรอบสวนหลวงร.9คนจัดเป็นถนนนี่รอบสวนหลวงร.9เลย เดินพักผ่อนเดินออกกำลังกายกัน กินข้าวพักผ่อนกินข้าวกัน ครอบครัว นี่ครับ บรรยากาศวันหยุดเสาร์วันอาทิตย์ครับคนเยอะมากจริง บรรยากาศสวนหลวงร.9ตอนเย็นๆครับ บรรยากาศดีมาก ว่างมาเที่ยวกันครับที่สวนหลวงร.9สวนหลวงร.9สวยงามมากครับ นี่คือสวนหลวงร.9บรรยากาศดีมากครับ คนเยอะ ในวันหยุดครับพักผ่อนในวันหยุดกัน สวนหลวงร.9คนเยอะครับ นั่งปั่นเรือเป็ดกัน สนุกสนานครับ เยอะมากครับวันนี้คนเยอะจริงๆ ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำงานต่อไปครับขอบคุณครับพามาชมบรรยากาศสบายๆกันที่สวนหลวงร.9ครับ